เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเสียบ SD card แล้วไม่ขึ้นไดร์นะครับ กรณีเป็นยังไงนะครับ ก็คือเราเสียบ SD card แล้วกลับไปดูที่ตรง This PC นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ ในไดร์ผมมี 3 ไดร์ก็คือ C D E นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น hard disk ทั้งหมดเลย แต่ว่าไม่ขึ้น SD card ในขณะที่เราเสียบ SD card ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมลอง recheck ทีนึง อะแดปเตอร์นะครับ card reader ที่ชาร์จจะเป็นของ Ugreen นะครับลองถอดใหม่ปึ๊บ ในคอมก็จะกระพริบเหมือนมันเข้าแต่มันไม่ขึ้นนะครับ ไม่โชว์เสียบใหม่ครั้งหนึ่ง การนี้เพิ่งไปถ่ายมาจากกล้องนิคอนนะครับ ถ่ายได้ปกติแต่มันชอบไม่ขึ้นไดร์นะครับ เดี๋ยวจะสอน เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ ว่าทำไงมันถึงจะขึ้นนะครับ ให้ทุกคนไปหาโปรแกรมชื่อนี้มาครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ชื่อว่า EaseUS Partition Master นะครับกดเปิดนี้ขึ้นมาเลย เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับแบ่ง partition ของ hard disk นะครับ ในการจัดแล้วก็จัดการ ส่วนต่างๆที่เป็น partition ของในคอมนะครับ อันนี้ก็กำลังหาว่า ในคอมเนี่ยตอนนี้เสียบอะไรไปบ้างนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะให้การ์ดใบนี้โชว์นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือเราจะเป็นการกำหนด drive ให้กับมันนะครับ ก็คลิกขวาที่ การ์ดที่เราเสียบแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ ไปตรงที่คำว่า change drive letter นะครับก็จะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราต้องการให้มันเปลี่ยนไปอยู่ที่ drive อะไร ผมก็จะเลือกเป็นใน F แล้วกัน แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นจะยังไม่ขึ้นอยู่นะฮะตอนนี้จะยังไม่ขึ้นอยู่ ให้ เพราะว่าเรายังไม่กด apply นะครับ ให้กดไปที่ execute one task นะครับ apply รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นการ เขียนคำสั่งให้กับ drive สังเกตเมื่อกี้จะมีเสียงขึ้นนะครับ แสดงว่ามันเข้าแล้วเนี่ย การ์ดเราก็ลองเสียบปกตินะครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งกลับไปที่ This PC refresh หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง นี่มาแล้วนะฮะก็จะขึ้นได้ปกติ